ชี้เป้า สามสิบห้า จังหวัดรับมือพายุฤดูร้อนวันนี้ สภาพอากาศแปรปรวนต่อเนื่อง เจ็ด วันข้างหน้า สวัสดีค่ะ วันศุกร์ที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ต่างประเทศ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ เมื่อวานที่ผ่านมาเกิดเหตุพายุฤดูร้อน เข้าถล่มหลายพื้นที่ สร้างความเสียหายทั้งอาคารบ้านเรือน ต้นไม้หักโค่นรวมไปถึงผลผลิตทางการเกษตรที่ได้รับความเสียหายด้วยเช่นกัน โดยทางกรมอุตุนิยมวิทยายังคงประกาศแจ้งเตือนให้เฝ้าระวังและรับมือกับผลกระทบของพายุฤดูร้อนอย่างต่อเนื่อง ไปจนถึงวันที่ แปด มีนาคม โดยวันนี้พื้นที่ใดจังหวัดใดต้องเตรียมตัวรับมือกันบ้าง แนวโน้มลักษณะอากาศตลอดทั้ง เจ็ด วันข้างหน้าจะเป็นไปในทิศทางใด ไปติดตามรายงานสภาพอากาศพร้อมกันค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมิน ขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศแจ้งเตือนถึงอิทธิพลของมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนที่แผ่เข้ามาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ในขณะที่หลายพื้นที่มีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเสริมเติมความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน มวลอากาศจึงช้อนปะทะกันเกิดเป็นพายุฤดูร้อนขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า และอาจมีลูกเห็บตกบางแห่ง โดยจังหวัดเสี่ยงที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบประจำวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระจายตัวในบริเวณภาคเหนือที่จังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดหนองบัวลำพู อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางที่จังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด รวมถึงบริเวณภาคใต้ที่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์และชุมพร โดยบริเวณภาคใต้ที่มีฝนเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากอิทธิพลของลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้นนั่นเอง เมื่อดูโมเดลควบคู่กันไปจะเห็นได้ว่าวันนี้บริเวณภาคเหนือยังคงมีอากาศร้อนโดยทั่วไปนะคะ กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน พื้นที่ที่จะเจอกับพายุฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสิบของพื้นที่เท่านั้น กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากในบางพื้นที่ของจังหวัดแพร่ น่าน อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเก้า องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งกระจายตัวอยู่ในบางพื้นที่ของจังหวัดหนองบัวลำพู อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกที่ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางยังคงมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากในบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สี่สิบ องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมใต้ที่ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสได้รับอิทธิพลจากลมใต้ที่ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสได้รับอิทธิพลจากลมใต้ที่ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆบางส่วนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร พัทลุง สงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงเหนือที่ความเร็ว ส สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร คลื่นลมที่มีกำลังปานกลางขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนพ่อแม่พี่น้องในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยตามประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยา เมื่อต้องเผชิญกับพายุฤดูร้อน ขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณาหรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง รวมทั้งให้หลีกเลี่ยงการเดินทางสัญจรผ่านบริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนอง ส่วนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรควรเตรียมการป้องกัน เสริมความแข็งแรงให้กับต้นไม้ผลไม้ เฝ้าระวังความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตร รวมถึงอันตรายที่อาจเกิดขึ้นต่อสัตว์เลี้ยง นอกจากนี้ในช่วงที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงและแปรปรวน ซึ่งยังคงมีอากาศร้อนโดยทั่วไปในทุกพื้นที่ ในขณะที่บางพื้นที่ต้องเผชิญกับพายุฤดูร้อน ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วยหลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในวันที่ แปด มีนาคม หลายสาเหตุปัจจัยยังคงส่งผลกระทบ ทำให้มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาชี้ถึงพื้นที่เสี่ยง ที่คาดว่าต้องรับมือกับผลกระทบ จากพายุฤดูร้อน อันกระจายตัวในบริเวณภาคเหนือ ที่จังหวัดกาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกที่จังหวัดชลบุรี และระยองรวมถึงบริเวณภาคใต้ ที่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์และชุมพร พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าวยังคงต้องติดตามสถานการณ์ และเตรียมตัวรับมือกับผลกระทบ รวมถึงความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น ต่ออาคารบ้านเรือน ทรัพย์สิน ชีวิต รวมถึงผลผลิตทางการเกษตร หลังจากนั้นทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายว่าในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบสอง มีนาคม ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนแทนทำให้บริเวณดังกล่าวจะกลับมามีอากาศร้อนโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และจะมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่ ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก ลักษณะเช่นนี้จึงยังคงส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าวมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบางแห่ง ในขณะเดียวกัน ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้จะมีกำลังปานกลางพัดปกคลุมบริเวณภาคใต้ อ่าวไทยและทะเลอันดามัน ส่งผลทำให้บริเวณภาคใต้จะเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้นและมีโอกาสเกิดฝนตกหนักบางแห่งบริเวณตอนล่างของภาค นอกจากนี้ยังส่งผลทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นโดยบริเวณอ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร อ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร พ่อแม่พี่น้องชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วง โดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายลักษณะอากาศรายภาคในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบสอง มีนาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด เอาไว้ว่า ภาคเหนือจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ภาพรวมการกระจายตัวของฝนลดน้อยลงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองเพียงบางแห่งเท่านั้น ในขณะที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณตอนล่างของภาค ภาคกลางจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่โดยมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ส่วนมากทางด้านทิศตะวันตกและตอนล่างของภาคภาคตะวันออกคาดว่าในช่วงดังกล่าวจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่โดยจะเป็นฝนที่ตกกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางเท่านั้นแนวโน้มลักษณะอากาศตลอดทั้ง เจ็ด วันข้างหน้าตามประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาและโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ชี้ให้เห็นว่าสภาพอากาศบริเวณประเทศไทยของเราค่อนข้างแปรปรวนทุกพื้นที่ยังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในขณะที่บางพื้นที่อาจต้องเผชิญกับพายุฤดูร้อนสภาพอากาศเช่นนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพผู้ใดที่จำเป็นต้องทำงานกลางที่โล่งแจ้งควรพักเข้าร่มเป็นระยะระยะป้องกันโรคลมแดดหรือฮีทสโตรกที่อาจเกิดขึ้นส่วนพื้นที่เสี่ยงภัยตามประกาศแจ้งเตือนที่ต้องเจอกับพายุฤดูร้อนเน้นย้ำให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาหรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้ด้วยเมื่อติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าร่วมกันแล้วอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเราขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆด้วยความรักและห่วงใยจากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะสวัสดีค่ะ